ท่านประธานบอกว่าจ้างเฮาเสียหยังหล่อเมียเฮาไปเบิ่งเขาได้เพิ่นว่า เฮาตัดเขาไปเฮาเจอต้นกระเจียว กระเจียวปทุมมา กอหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตัดนะ เขาเอาไว้ให้ชม ชมก็ชมเด้เขาก็มาถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็จะขุดไปปลูก เห็นไหมมีสีขาวกับสีชมพูด้วย นี่สีขาว สีขาวสวยไหม สีชมพู แล้วเราก็ขุด นี่ สวย ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วก็หน้าแล้งเราจะขุดไม่ได้ เพราะเราจะมองไม่เห็นต้นของเขา ต้นเขาจะยุบ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนเราก็จะเห็น อันนี้คือที่นาของเราเองนะจ๊ะ ไม่ได้ไปลักขุดของใครเด้อ อันนี้คือของในที่นาเราเอง เราจะขุดไปไว้ใกล้ๆบ้าน เพราะว่าตรงนี้จากบ้านมาก็ไกลพอสมควร เราจะย้ายไปไว้บ้าน